เมื่อกี้เราลงไปทำไม
เดี๋ยวเรามีการจับเวลาตรงนี้นะคะท่านละ 15 วินาทีอโปจะบอกนะคะตอน 5 วินาทีสุดท้าย โอเค สิ่งที่คุณสามารถนำขึ้นมาบนเวทีได้นั่นคือโทรศัพท์มือถือและความรักนะคะ พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วผู้โชคดีในโซน VVIP ท่านที่ 1 กับช่วงวิดีโอ Exclusive 1 ต่อ 1 หมายเลข 1 ขึ้นเวทีได้เลยค่ะ เราจริงจัง
เหมือนมันมวย
เราจะจับเวลาแล้วนะเต้
ทุกคนต้องอยู่ฝั่งขวานะ
พร้อม 3 2 1 จับเวลาค่ะ ไม่ช้าเท่าไหร่เลยพวกเราเนี่ยโอ้ยเหลือเวลาอีก 5 4 3 2 1 หมดเวลาจ้า เชิญค่ะ ต่อไปหมายเลข 2 เชิญเลยค่ะ หมายเลข 2 เตรียมตัวนะจ๊ะ พร้อมนะจ๊ะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลา เดี๋ยวโปรนับเขาดาวตอน 5 แล้วกันเนาะ พร้อมนะจ๊ะ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ ทำไมคุณมือสั่นอย่างนั้นล่ะคะ นี่เขามือสั่นมือสั่นดีใจ ท่านต่อไปมาแล้ว พร้อมนะคะ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ เอามาอยู่นี่ลูก อะไรนะจ๊ะ
ทำไมสีกล้องไม่เหมือนสีอันนั้นน่ะ สีนั้นมันสวยกว่า
อ๋อ หมายถึงกล้องมือถือ อ่ะพี่คะ หนูยืมกล้องนิดนึงค่ะ ท่านต่อไป ท่านต่อไป ท่านต่อไปนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้ว จับเวลาค่ะ 5 4 3 2 1 หมดเวลาจ้า บุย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  ท่านต่อไป 15 วินาที พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ ท่านต่อไปค่ะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะแอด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 เสียงหมดเวลา <laughs> ท่านต่อไปเชิญค่ะ5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะขอบคุณค่ะท่านต่อไปค่ะ เตรียมตัวนะจ๊ะพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ5 4 3 2แน่เสียได้ โอเคค่ะ ท่านต่อไปค่ะท่านสุดท้ายสำหรับในกลุ่มของ VVIP นะคะ15 วินาทีจับเวลาค่ะ5 4 3 2 1หมดเวลาขอบคุณค่ะ ปรบมือให้กับสิทธิพิเศษสำหรับ VVIP กลุ่มแรก
ใช่แล้วยังมีอีกเพราะว่ายังมี เหล่า VIP นั่งอยู่ ซึ่งก็จะได้ถ่ายกับด้วยกันทุกคน
ใช่แล้ว
ที่เห็นหนูเซอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามึนเมาอะไรนะ
เป็นเพราะอะไรคะ
เอฟเฟกต์ของยาที่หนูทานแล้วมันจะแบบอยู่ไม่นิ่งเซเดี๋ยวคนจะหาว่าหนูเมามาทำงานหรือเปล่าไม่ใช่นะ
อ๋อ
บอกไว้ก่อนที่ดูง่วงๆไม่ใช่อะไรมันตาปรือๆดูเซ็กซี่ดี
อ๋อ มันเป็นลุควันนี้เป็นลุควันนี้
ค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยในกรุ๊ปต่อไปนะคะกรุ๊ปต่อไปก็จะเป็นในกรุ๊ปของ VIP นะคะกติกาก็คือ 10 คน ขึ้นมาถ่ายทีละ10 ท่านจะมีทั้งหมด3กรุ๊ปด้วยกันนะคะ จะมีทั้งหมด3กรุ๊ปด้วยกันแต่ละกรุ๊ปเนี่ย3 act 3 act ห้ามซ้ำกันเดี๋ยวให้ทีมงานเตรียมตัว standby นะคะ standby สำหรับกรุ๊ปแรกเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ10 ท่านนะคะ3 act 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 มองกล้องมองกล้องขออนุญาตเป็นกล้องของงานเท่านั้นเป็นกล้องหลักของเราเท่านั้นนะคะจะไม่อนุญาตให้นำมือถือขึ้นมาเซลฟี่กับน้องเนาะเราจะได้แบ่งปันความสุขให้กับท่านอื่นๆในเวลาใกล้ๆกันมองกล้องหลักตรงกลางนะคะคุณพี่ช่างภาพยกมือหน่อยจ้านี่ช่างภาพของ เรามองกล้องนะจ๊ะ3 act act ที่1 1 2 3เป็น act ถ่ายภาพนิ่งต่อไป act ที่2 act ที่2 1 2 3 act ที่2 act ที่2นี่ act ที่2โอเคต่อไป act สุดท้าย act ที่3 group shot act สุดท้ายพร้อม1 2 3โอเคมองผิดกล้องอ่ะเริ่มใหม่แต่กรุ๊ปแรกอ่ะช็อต act แรกหนูมองกล้องไหนลูกหนูมองกล้อง2อย่างเดียวเลยใช่ไหมลูก ได้ ทุกคนขยับซ้ายตัวเอง1 ก้าว เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ชามองกล้อง2อยู่เพราะชาบอกว่ากล้อง2สวยค่ะพี่หนูชอบ เป็นการซ่อมแล้วกันเนาะซ่อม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 กล้องนี้ช่างภาพยกมือนิดนึงค่ะคนนี้นะคะลูกโอเคพร้อม act ที่1 1 2 3 act ที่2 act ที่2เขากำลังนัดแนะท่า pose อยู่ act ที่2พร้อม1 2 3แชะแชะแชะ act ที่3 act สุดท้าย พร้อมนะจ๊ะมองกล้อง1 2 3แชะแชะแชะครบถ้วนค่ะ กรุ๊ปที่1ขอบคุณค่ะต่อไปค่ะเชิญนะคะในโซนของ VIP กรุ๊ปที่2คิดท่า pose ไว้เลย3 act นะจ๊ะห้ามซ้ำกัน นี่เป็นกรุ๊ปของ VIP โซนนะคะจะได้ขึ้นมาถ่ายภาพกับชาล็อตเนี่ยเป็น group shot ทั้งหมด กรุ๊ปละ3 act มีทั้งหมด3กรุ๊ปด้วยกันกับในโซนของ VIP แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเรายังจะมีกิจกรรมต่อเนื่องนะสำหรับในโซนของ Lucky Fan VIP แล้วก็ VVIP เดี๋ยวมีต่อด้วยอดใจรอสักครู่อ่ะนัดแนะกัน act ที่1ท่าไหนดีให้ชาเป็นคนคิดก็ได้ มาแล้วมาแล้ว act 1มาแล้วมองกล้องนะจ๊ะพร้อมนะจ๊ะ act ที่1 1 2 3สวยงามเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า act ที่2วัยรุ่น Y2K 1 2 3น่ารัก act สุดท้าย1 2 3สวยงามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลงฝั่งนี้ได้เลยนะจ๊ะลงฝั่งคนได้เลยแล้วก็เชิญในกรุ๊ปของ VIP อีก1กรุ๊ปค่ะอีก3 act อีก3 act ดูสิว่าชาจะให้ pose ท่าไหน อย่าลืมแฮชแท็กเราด้วยนะทุกคนแฮชแท็กขึ้นมาที่ด้านบนหน้าจอเราเรียบร้อย LOreal หอมนุ่มเด้ง X Charlotte นะคะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ LOreal ของเราไว้ด้วย กับ LOrealParisElseve Hyaluron ค่ะที่เขาสามารถทำให้ผมคุณหอมแล้วก็นุ่มแล้วก็เด้งได้เหมือนชาล็อตนะจ๊ะอ่ะ pose ที่1นัดแนะกันนิดนึงเอาท่าไหนดี พร้อมนะจ๊ะ ท่านี้ท่านี้อ่ะนัดกันนัดกันนัดกันโอเค ถ้าพร้อมแล้วมองกล้องจ้ะ act ที่1 act ที่1พร้อม1 2 3งุย Act ที่สอง act ที่สอง act ที่สองท่าไหนดี ซ้ำกับอันเดิมก็ได้ลูกซ้ำไม่ได้ซ้ำไม่ได้ เออสดใสเบิกบานสดใสเบิกบานพร้อมหนึ่ง สองมองกล้องมองกล้อง หนึ่งสองสาม act สุดท้ายสุดท้ายหัวใจหัวใจ หัวใจมาพร้อมหนึ่งสองสาม น่ารักจุงเบย โอเค นี่ก็คือกรุ๊ปสุดท้ายเนาะของโซน VIP ต่อไปค่ะ อีก หนึ่งกิจกรรมแห่งความพิเศษ ทุกคนจะได้ขึ้นมารับของขวัญในจากมือของชาล็อตแล้วก็ได้ high five ด้วย และ Hi-Touch ไม่ใช่ high five high five นั่นฉันเล่นตอนเด็กๆ Hi-Touch ทันใช่ไหม โอเค ซึ่งเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ กติกาในการขึ้นมารับของที่ระลึกจากชาล็อตก็เหมือนเดิมค่ะนำขึ้นมาแต่ตัวและหัวใจแล้วก็ความรักเท่านั้น ส่วนสัมภาระต่างๆ วางไว้ที่เก้าอี้หน้าเลยจ้า กลุ่มนี้นะคะจะเป็นในกลุ่มของโซน VIP ต่อไป มาเลยนะจ๊ะพี่ Hi-Touch เฮ้ จ๊ะเอ๋แฮ่เอาดีโอเคแฮ่ <laughs> เป็นช่วงของการพากย์เสียงของดิฉันไปเรื่อยๆ แล้วให้คุณคุณโหวตว่าคุณคุณต้องการให้ดิฉันพากย์ไหมคะ ไม่ โอเคค่ะ <laughs> เราเล่นเราเล่น เราเมาท์มอยไปเรื่อยๆได้ใช่ไหมได้แหละได้แหละ เราจะได้แบบแบ่งปัน moment แห่งความน่ารักบนเวที โอ้ยไว้สวย ด้านหลังคุณกรีดยาวมากเลยค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ Hi-Touch ค่ะแค่ จ้า เราชอบการที่ ช่วยเชียร์เพื่อนๆ ที่เป็นตัวแทนของพวกเราขึ้นมาบนเวทีด้วย ขอบคุณค่ะ ครอบครัวเราน่ารัก ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ เหนือสิ่งอื่นใด อย่าลืมนะจ๊ะเทรนด์ทวิตเตอร์ของเราตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้ว แอบดูโทรศัพท์นิดนึงว่าตอนนี้ยอดทวิตของเราเป็นยังไงบ้างคุณ โหเสียงไม่ถึงนะ ด้านหน้าคะตอนนี้เทรนด์เราไปถึงไหนแล้วคะ อัปเดตให้ดิฉันนิดนึงค่ะ ดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์ไปถึงไหนแล้วคะ อย่าลืมภารกิจของพวกเราด้วย เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักให้คุณคุณได้มาเล่นเกม ให้คุณคุณได้รู้ว่า อุ๊ย เราอ่ะรู้ใจชาล็อตจริงหรือเปล่ากับเกมของเราได้รับของรางวัลกันไปแล้ว แล้วก็ได้มีmoment แห่งความประทับใจ กับชาล็อตนะคะ กับกิจกรรม LOreal หอมนุ่มเด้ง X Charlotte และนอกจากเป็นชื่องานแล้วก็เป็นชื่อแฮชแท็กที่เราจะฝากทุกคน กันใน Twitter ให้ติดอันดับหนึ่งด้วย ใครลงโซเชียลอื่นๆ ก็ฝากติดแฮชแท็กนี้ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากจบกิจกรรม ชาจะเข้าไปดูรูปดูทวิตของทุกๆคนว่า เอ้ย moment วันนี้ทุก เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมแชร์ moment ดีๆ ให้กับเพื่อนๆที่อาจจะติดภารกิจไม่ได้มาในวันนี้นะคะ แชร์ผ่านทางไหนได้บ้างก็นี่แหละ แชร์ผ่านแฮชแท็กของเรา แล้วก็ของที่ระลึกน่ารักน่ารักจากชาล็อตและ LOreal ที่มอบให้กับผู้โชคดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กันในกลุ่มของ VIP นอกจากได้ของที่ระลึกเอ่ยใดเอ่ย ได้ Hi-Touch เอ่ยใดเอ่ยได้พูดคุยกับชาล็อตแบบใกล้ๆแบบนี้ แต่เราก็ส่งพลังความรักจากบนเวทีขึ้นไปถึงชั้น2เหมือนกัน ตอนนี้ขอบคุณทีมป้ายไฟด้านบนด้วยกำลังใจที่ดีของศิลปินทุกส่วนขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าอะไร